สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ Roblox Dandy World กันนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็กลับมานะครับผมกับเกมนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่เลยนะครับผมทุกคนว้าวเป็นครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะผมยังไม่รู้วิธีการเล่นมาเลยพี่จะเป็นอย่างนี้นะผมเวลาเล่นเกมก็จะต้องเล่นแบบเบาๆไปก่อนนะผมเล่นแบบ ตูต้องตายก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปโหดช่วงหลังๆครับผมนี่ปากดีเดอะซีรีส์แต่เริ่มเลยสำหรับเกมนี้นะผมพี่รู้สึกว่าหน้าตาตัวละครมันทำให้พี่นึกถึงตอนสมัยเล่น Rainbow Friends กับเพื่อนๆนะผมตอน live stream ช่วงนั้นนะฮะรู้สึกว่าตอนนั้นคือเล่น Rainbow Friends โคตรสนุกเลยแล้วพี่ก็แบบนึกถึงเหมือนกันนะเดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่นอยู่แต่วันนี้ครับผมขอ map นี้ก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับผมถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปครับผม แล้วตัวไปตัวเนี้ยเหรอแล้วยังไงคือมันจะมีผีมาจับตัวเหรอ แต่มีเพื่อนๆน่ารักหลายคนเลยทำไมมันมีเพื่อนแบบนั้นด้วยอ่ะ อันนี้เป็นระบบอะไรตูน อ๋อ ตัวเป็นตัวบล็อกเทนเหรอ อันนี้ trinket อะไรวะ คืออะไรอ่ะค้นหาอัญมณีอ่ะ Twisted คืออะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีเพื่อนด้วยเพื่อนโอ้เพื่อนมีตัวแบบนี้ด้วยน่ารักแล้วก็ตรงนี้มีเปิดร้านค้า มันคืออะไร โอ้ให้เราซื้อตัวซื้อของอะเหรอโอ้มันมีหลายตัวหลายแบบเลยนี่นะทุกคน โอเคว่ะ มีตังค์ไหม <laughs> ตัวเข้ามาตัวเข้ามาโอเคทุกคนแล้วตรงนี้ทำไมมีเพื่อนยืนกันไปกลุ่มเลย88โอเคเราเข้าด้วยได้ไหมนะเพื่อนฉันก็ไม่เคยมาน่ะฉันเพิ่งมาพอดีเลยอ่ะ <laughs> หน้าตาเป็นกล่องเอาล่ะไปครับผม ครั้งแรกตูจะเข้ากับเขา ตูเข้าทัน <laughs> ตูเข้าทันตูไม่เคยเล่นแบกด้วยนะเพื่อนๆเอาละครับผมอ๋อมันมีนับเวลาครับผมเห็นไหม6 5 4โอ้ยมีเพื่อนบอกโนตูเข้ามาแย่งเขาเหรอเอาออกดิออกดิ ตูเข้ามาแย่งเขาหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยตูมีตัวเดียวอะ <laughs> ตูก็มีตัวเดียวปะวะ ต้องเลือกอะไรอะเอ้ย และตอนนี้ครับผม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับชั้นที่1ใน3 2 1อ๋อมันยังเป็นอัลฟาแบบทดลองอยู่เลยเหรอเวอร์ชันอัลฟา 0.41 ทดลองเหรอเนี่ย ยังเกมยังไม่เต็มรูปแบบเหรอแล้วตอนนี้พี่อยู่กับเพื่อนๆสุดน่ารักหลายคนมากครับผม เอาละ มันไปไหนล่ะสวัสดีมีใครอยู่ข้างนอกไหม รีบปิดใน4 3แล้วตูต้องทำอะไรต่อนี่ มีผีเหรอ ผีอยู่ไหนกระโดดไม่ได้ทุกคนมันกระโดดไม่ได้เก็บของเหรอเทป อะไรวะป๊อปไปรับป๊อป กด E ไว้ก่อน อ๋อทุกคนมันเก็บของได้ด้วยวะ แล้วไงต่อ <laughs> ตูเพิ่งมาทุกคน <laughs> ตูเพิ่งมานะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกตูทีตูก็เพิ่งมาเฮ้ยมีเพื่อนอยู่ตรงนู้น มันมีผีไหมอะ แต่หน้าตาตัวละครมันเหมือน Rainbow Friends เลยอะจริงๆนะคือมันน่ารักน่ารักครับผมแต่ว่า อันนี้คือเราเป็นตัวน่ารักเลย แล้วไหนอะ คืออะไรอะเอ้ยมีเพื่อนหลบอยู่ตรงนั้นเหรอเพื่อนเก็บของเหรอ เขาให้ทำอะไรอะเครื่องจักรเสร็จสมบูรณ์ 1/4 คืออะไรวะ 2/4 ครับผมทุกคน อะไรอันเนี้ยเหรอ มันให้ทำเครื่องเนี่ยเหรออ่ะ มันปิดแล้วอะ เดี๋ยวนะตูกำลังงง นี่แหละครับผมพี่ชอบแบบนี้แหละมาหาความรู้ความเข้าใจแบบ <laughs> เขาเรียกว่าเรียวๆครับผม เราเล่นกันแบบเรียวๆ What's up นิคุกี้ นี่อะไรอะ ทำไมมีหลอดเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยนั่นไม่ได้มากับเพื่อนเราเฮ้ย ชิบแล้ว <laughs> ทุกคนมีตัวหน้าตาเหมือนเราแต่ว่าปากมัน โอ้ยมันเล่นตูแล้ว โอ้ยอะไรวะโอ้กดชิปวิ่งได้ทุกคนกดชิปวิ่งได้ตูไป <laughs> ตูไปแล้วจ้าตูไปแล้ว เพื่อน ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเหรอ โอ้มันมาแล้ว <laughs> มีผีจริงๆด้วย <laughs> ตูไปแล้วไอ้เพื่อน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 ช่วยเราหน่อย นี่อะไรอะ อะไรอะโอ้ เครื่องจักรเสร็จสมบูรณ์อ๋อมันต้องปั่นไฟเหรอสี่แล้วมีลิฟต์ไปลิฟต์มันมีลูกศรอยู่ไปลิฟต์ไปลิฟต์ไว้ไปลิฟต์ไปลิฟต์ไว้ไปลิฟต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดตู <laughs> มันจะกัดตูมันจะกัดตู <laughs> อะไรวะฉันกลัวที่จะคิดถึงสิ่งที่อยู่บนชั้นถัดไป และไอ้ตัวเมื่อกี้ล่ะมันคืออะไร เฮ้ยมีของให้ใช้ทำไมไม่ใช้วะปามี่ โอ้โอ้ตูรอดแล้วใช่ไหมสรุปตูรอดแล้วใช่ไหมเพื่อนมีใครตายมีใครตาย อ๋อมีของขายด้วยครับผม35เทปบราโปรตีนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเอาไปทำอะไร ช็อกโกแลตใช้ไอเทมนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งสูงสุดโดย 25% ความเร็วในการเดินโอ้ ของดีนี่หว่าแล้วไอ้ป๊อปอะ ไม่สามารถใช้พลังนั้นไอเทมนั้นได้ตอนเต็มโอเคเข้าใจละตูไม่รู้ตูมันต้องให้ปั่นไฟเหรอ แล้วนั่นตัวอะไรอะที่มันเดินอยู่อะผีใช่ไหมน่ะ อุ้ยแสดงว่าผีมันหน้าตาเหมือนเราอะทุกคนใช่ไหม มันหน้าตาเหมือนเราแต่หน้าตาจะแปลกไปแล้วมีสามหัวใจคืออาจจะโดนห้ามโดนทุบไม่เป็นไรเราไปช่วยเพื่อนปั่นก่อน ปั่นไฟเหรอเกมปั่นไฟเหรอ พูดแต่มันก็น่ารักแบบหลอนๆนะครับเนี่ยเก็บของ คืออะไรวะ เก็บกดทีเพื่อดูสถิติ อะไรอะเพื่อน มาช่วยกันปั่นไม่ได้เหรออุ้ยตัวตกใจหมด นึกว่าผีมา ผีอยู่ไหนอะ ถ้าผีมันจ้องเรามันจะขึ้นรูปลูกกระตาไปเหมือนพี่เห็นตอนนั้นอะที่มันไล่แล้วมันมีขึ้นรูปกระตาว่ะ แล้วตูต้องเดินไปไหนอะ แล้วตัวนี้คือผีไอตัวนี้คือผีนี่หว่าโอ้ย ไม่ใช่ตูแล้วจังหวะนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆ <laughs> วันนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเดี๋ยวนะเราต้องช่วยเพื่อน เพื่อนจะขอปั่นบ้างดิเพื่อนฉันอยากช่วยพวกเธออะโอเคโอเคเครื่องนี้เพื่อนจองละ แล้วเราก็ไปทางนู้นโอ้ บันไลเพื่อนตูใหญ่เลย เอายังไงดีเราไปสลับเปลี่ยนไหมเราจะไปแบบ โอ้ย2-4แล้วครับผมทุกคนมันเล่นไงวะ ไล่เครื่องมันไปไหนหมดวะเครื่องปั่นไฟอะไม่มีลูกศรบอกเหรอมันไล่เพื่อน <laughs> มันไล่เพื่อนตูเดิน อ้าว3/4ครับผมทุกคนวู้ ฉันดีใจที่ไม่มีอะไร อ้าวเรียบร้อย4โอ้เวลาที่คือถ้าใครปั่นไฟเสร็จแล้วครับผมทุกคนมันจะมีลิฟต์บอกแล้วมีเวลานับด้วย จังหวะแบบนี้ผีไล่ตูแล้วอุ้ยเอาไอ้ผีบ้าโอ้โหมันกัดหัวใจตู คืออะไรอะ หัวใจตูเหลือ2ทุกคน ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาตูเอานี้แหละ <laughs> ตัวนี้ <laughs> โดนไป1พี่ <laughs> โอ้โหผีหาตูไม่เจอแต่มาเจอตอนท้ายเนี่ยนะเพิ่ม stamina สูงสุดโอเคเราเอาอันนี้แล้วกันน่ะฮิวโอเคได้3เหมือนเดิมวู้ มาแบบงงๆ <laughs> Finally I can heal again โอเค heal อีกครั้งใช่ไหมเพื่อนแล้วฉันน่ะ ลิปปิดใน เอ้า นี่มันชั้นใหม่แล้วเหรอชั้น3โอ้ทุกคนมันมีหลายชั้นว่ะเฮ้ยตูเจอเครื่องปั่นไฟแล้วตูได้ปั่นกับเขาแล้วตูได้ปั่นกับเขาแล้ว โอเคเพื่อนล่อผีไปเลยนะ กดตรวจสอบทักษะ spacebar โอ้ทำได้ดีแล้วไงต่อแค่นี้เหรอ เอ้ยเอา <laughs> เพื่อน <laughs> เพื่อนเอามาทำตูทำไมเพื่อนจ๋า เพื่อน ทำไมเพื่อนทำกับฉันอย่างนี้ <laughs> กดป๊อปโอเคไปทำเครื่องอื่นก็ได้ผีมันอยู่ตรงนี้แล้วเรามาทำเครื่องนี้แล้วกันนะโอเคนะ มันให้ทำเลยวะอ้าว จ้าผีเล่นตูแล้วจ้าทุกคนจ้าผีเล่นตู <laughs> เอ้าโดนอีกแล้วอะไรวะโอ้โห ไม่ผีเห็นตูง่ายยังเลยอ่ะ เฮ้ยหลบหลบหลบมันต้องหลบมัน แล้วผีทำไมมันหน้าตาคล้ายๆเราแล้วลูกตูจะบอกออกไปแล้ว โถ่เอ้ย ไปดีกว่า โอเคเพื่อน ไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ได้กลัวผีขนาดนั้นหรอก ผีไม่อยู่นั่น <laughs> ตูต้องหลบผีใช่ไหมโอ้ผีมันวิ่งเร็วมากเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวตูจะกินช็อกโกแลต มาเว้ยเฮ้ยไอ้ผีเปล่า <laughs> ตกใจหมดใครเหมือนตูใครตัวเหมือนคล้ายๆตูตูคิดว่าผีหมดแหละมองภาพไกลๆก็ได้ป่ะมี่เออได้ละ เฮ้ยนั่นน่ะนั่นผีใช่ไหมไล่เพื่อนอยู่อะ <laughs> ตูไปละ ตูไปละตัวแอบ นี่เกมนี้จะทำให้ตูเงียบ เกมนี้คงไม่ได้ทำให้ตูเงียบใช่ไหม ใช่สิ ถ้าเกิดว่าผีมาให้เราหยุดการสกัดฮะทำได้ดีอ๋อถ้าสีเหลืองเป๊ะจะทำได้ดีมากใช่ไหม โอ้ยทำได้ดีมากอ่ะ โอ้ตูได้ช่วยเพื่อนบ้างแล้วเว้ย หลังจากที่3ชั้นมาตูไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยอะไร เสียงเลยวะ โอเคถ้าเฮ้ยผีมาแน่ตูว่า แล้วถ้าหยุดสกัดทำไงอ๋อกด E เหรอ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผีมา ผีมา What คุณเจอ6 Twisted เจอผี3ตัวคุณหยิบ3 item อ๋อมันมีบอกกันเหรอว่าอะไรบ้างคุณได้รับ <laughs> ตูโอ้ถ้ามีผีมามันจะดังชุ่งชุ่งตอนตูปั่นใช่ไหมเอาใหม่ กลับไปที่ล็อบบี้โอเคเพื่อนกำลังปั่นอยู่ขอโทษนะเพื่อนกลุ่มนี้ฉันขอตัวไปก่อนนะ <laughs> ฉันอยากเล่นอีกอะสนุกดี เพื่อนเพื่อนจ๋า มาเข้ากับฉันหน่อย <laughs> เฮ้ยอันนี้ชื่อภาษาไทยเหรอฟิน ฟินโอเคนายฟินเรามี2คนแล้วน่ะแล้วมันจะมีใครมาอีกไหมอ่ะ อ้าว ตัวคนเดียวเลย <laughs> ผีก็ผีเถอะฉายเดี่ยวซะเลย <laughs> เกมไหนตูก็โซโล่แต่ตัวว่าเกมนี้มันโซโล่ไม่ได้นะ <laughs> แล้วใครจะล่อผีให้ตู และใครจะล่อผีให้ตู เอาวะทุกคนมาดิ มาดิเปิดเลยเปิดเลยตูคนเดียวก็ได้ ตูคนเดียวก็ได้มาดิเว้ยไอ้ผีบ้า ดูตูเห็นผีตูเห็นผีอยู่ฝั่งนู้น ตูเห็นผีแล้วจ้า หวังว่าผีจะไม่เห็นตู หวังว่าผีจะไม่เห็นตูนะ ตูว่าผีมันจะเห็นตูตอนนี้แหละ <laughs> มันเข้ามาคนเดียวไม่ได้เกมแบบนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ อย่านะเว้ย ผีร้าย อย่านะเว้ยผีร้าย ฉันจะปั่นไฟคนเดียวน่ะจริงๆถ้ามันแบบว่ามาคนเดียวมันก็น่าจะลดการปั่นไฟให้เนาะ ตูเห็นผีละ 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 ไปไหน มันไป <laughs> มันไปไหนแล้วทุกคน ดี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  <laughs> จ้า เกมดอเกมเพรเชอร์เกมอะไรก็โซโล่ได้ปรามี่แต่เกมนี้มันจะมาโซโล่กันไม่ได้นะเว้ย เอาละตูเคยผ่านตูเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วตูเคยผ่านที่ไหนอะเพื่อนก็ปั่นไฟให้ แต่รอบนี้แหละ ฉันจะจัดการ แกไม่มีทางเห็นฉัน ฮะเป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าพวกแกน่ะถึงจะมีสองตัว ไม่ได้กินฉันหรอกจะบอกให้ โอเคเว้ย เอาวะ อยู่ไหน ผีมันอยู่ไหน อีกเครื่องไปไหนวะ มันมาแล้วมันมาแล้ว ทุกต้องดูทางไกลใช่ไหม <laughs> ทุกคน <laughs> มันลำบากจริงๆว่ะคนเดียวมันลำบากจริงๆว่ะ เอาเว้ยปั่นต่อ โอ้มันเป็นการเอาน้ำหมึกให้มันเต็มเหรอโอ้ตัวเห็นหลอดแล้วทุกคน ผีอยู่ข้างหลัง มันมาละ โอ้ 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 โอ้ผีมันมาตรงนั้น <laughs> มันมาตรงนั้น โอ้โห <laughs> ตูต้องเล่นแบบอย่างนี้เหรอวะตูต้องเล่นแบบอย่างนี้เหรอวะโอ้ถ้าตูกดไม่โดน ผีมันก็จะมาตรงที่ตูกดตูก็มัวแต่ดูอันเนี้ย ไม่ได้ดูหลอดเลย ดูมัวแต่ดูผีอะเต็มเต็มเต็ม ฟึบหนึ่งตูได้ชั้นเดียวตูไปแล้วนะตูเล่นคนเดียวแบบเนี้ยโอเคมีเครื่องจักรอื่นที่ฉันต้องเสร็จหรือไม่ มันต้องทำแหละเพื่อน แต่ในเมื่อคุณอยู่คนเดียวอะ <laughs> ชะแวบ ชะแวบ ออกซ้าย ผีมาทางนี้คือทางตันเลยนะ อันนี้คือทางตันเลยนะบอกไว้ก่อนปามี่ มันควรจะเข้ามาจริงๆเหรอวะเราอะ โอเคถ้าเราไม่ทำเสียงดังผีมันก็จะไม่เห็นถูกไหม โอเคโอเค เร็วๆเต็มเร็วๆดิมันน่าจะมีแบบว่าเฮ้ยถ้าเรามาคนเดียวมันก็ควรจะให้แบบเขาเรียกอะไร ให้พิเศษหน่อยใช่ไหมทำสัก2เครื่องก็ได้อะ2เครื่องหรือว่าหลอดให้มันเร็วกว่านี้ ให้มันปั่นเร็วๆ เอาเร็วๆๆๆๆๆๆๆตูขอร้องอะ โอเค นั่นเจ๋งฉันเดาเหรอ อยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น3เครื่อง จ้า จ้า โอ้ยผีเห็นเต็มเลยตูโอ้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  โอ้ยผีมันเห็นนะ <laughs> เจ็บไว้ตูเจ็บ โอ้ยมันเจ็บมัน <laughs> ตูไปแล้วตูไปแล้วจ้าตูไปแล้วจ้าโอเคโอเคโอเค ทำไมขึ้นรูปลูกกระตาก็คือจบใช่ปะ โอ้ยน้องผีมันมาเยอะจังวะ ชุบ โอเคตูเข้าใจแล้วถ้ามีลูกกระตาขึ้นก็คือผีเห็น เอาดิ มาดิ ตูบอกก็อย่าให้ตูเล่นเป็นนะเกมไหนเกมนั้นอะ อย่าให้ตูเล่นเป็น แล้วอย่ามาห้าวกับตูด้วยตูจะบอกให้ มันมาทางนี้ โอ้โหต้องดูทั้งผีต้องดูทั้งหลอดเหรอวะ โอ้ โหเรียบร้อยโดนไปสองชึก โอ้โหตู ทำไงวะเหลือหัวใจเดียวเอง มันตึงจังวะ คือถ้ามันมีตัวเดียวมันจะไม่มีปัญหาเลยนะ แต่มันมีสองตัวดิทุกคน ตูพอจะไปปั่นตรงไหนได้อีกไหม ไอหัวหอมมันอยู่นี่ <laughs> ไอหัวหอมมันอยู่ตรงนี้ ฟึบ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  มาวะ มาวะ ชืบ ทำตัวเงียบนะเกมนี้ทำตัวเงียบนะจำไว้นะ จำไว้นะอย่าให้ตูเป็นนะแล้วตูมากับเพื่อนรอบหน้านะตูบอกเลยนะตูปั่นพังเลยนะเครื่องเนี่ย เครื่องปั่นพังเลยนะ เฮ้อ ทำตัวเงียบอย่างเงี้ย เอาทุกคนมันสกัดไม่ได้ ผีเห็นทั้งคู่เลย โอ๊ยติดต้นไม้ ติดต้นไม้ ไอหัวหอมจอมพลัง หัวหอมจอมซนแกนะแก จะแวบ จะแวบจะแวบ เฮ้ยมันไม่เต็มทักทีวะไอ้เครื่องเนี้ย มายัง จ้าจ้า <laughs> จ้า ดูคนเดียวตนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบ มันเหลือเครื่องเดียวทุกคน จังหวะนี้แหละอุ้ย น้องสาวมาน้องสาวมาผีหัวหอมอยู่ทางนู้นไอหัวหอมจอมซนอยู่ทางนู้น น้องสาวอยู่ทางนี้โอเคต้องจะเดินไปทางไหนล่ะทีเนี้ย ลิฟต์ไม่เปิดเลยเหรอ คนเดียวอ่ะสองเครื่องก็พอแล้วมั้ง เหลือ อีกตัวเดียว แม่มีเบรกด้วยว่ะน้องสาวว่ะ โอเคหัวหอมจอมซนมันอยู่ทางนี้ เครื่องมันอยู่ไหนวะ <laughs> มีอะไรจะเพิ่มหัวใจตูได้ไหม ชิปและน้องสาวมา เฮ้ยเครื่องไปไหนวะ เจอแล้วอีกเครื่องหนึ่ง ตูเจอละ ปั่นยาวๆเหรอเครื่องเนี้ยตูบอกเลย โอเค มา ตัวแค่นี้แหละ แค่ชั้นเดียวพอการมาคนเดียวตัวแค่ชั้นเดียวพอ ตูไม่ขอหลายชั้น <laughs> มันเหนื่อยมันเหนื่อยเว้ยทุกคน แล้วตูเหลือเลือดหลอดเดียว โอ้ยน้องสาวมันมาน่ะ ตูต้องดูทั้งผีตูต้องดูทั้งหลอด ไม่เห็นใจตูบ้างเลยมั้ง จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เล็มเต็มรอบเนี้ยรอบเนี้ยแหละเต็มตูบอกแล้ว3ทำไมยัง3อีกอะ เหลือไหนวะ อันนั้นเหรอ อันนี้ตัวยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้โหตัวนึกว่าตัวเสร็จไปแล้วนะเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้โหน้องสาวอยู่ระยะใกล้ด้วย จ้าเอ๋ ฉันเจ๋งฉันเดาเหรอ เดาก็บ้าแล้ว เอาวะมาดิจังหวะนี้มาดิมาดิน้องสาวน้องสาวเห็นตู้เปล่าน้องสาวน้องสาวจุกวนจุกวน <laughs> เรียบร้อยโอ้โหคนเดียวก็เอาอยู่ครับผมโอ้โหตูบอกแล้วอย่าให้ตูเล่นเป็นตูบอกแล้วว่าอย่าให้ตูเล่นเป็นโอ้โหสุดจริงๆอะ
A few moments later.
ไหนลองจุกวนดิ ไหนชั้นสองมีอะไรไหมชั้นสองมีอะไรไหมตึ๊ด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 ไหนลองดิ แล้วทำไมตูเหลือหัวใจอันเดียวเนี่ยแล้วทำไมตูไม่มีของให้ซื้อล่ะ เจอน้องสาวอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเจอน้องสาวกับไอพีหัวใจกอกว่ะ น้องสาวกับพีหัวใจกอกว่ะ ทุกคน <laughs> เจอแล้วเว้ยโอ้แต่ทางมันตันนะเนี่ย ออกแนวทางตันนะเนี่ยทุกคน จังหวะเนี้ยพี่ว่าพี่ตายแน่ เอาละแบบรอบแถมแล้วกันยังไงก็เหลือหัวใจเดียวอยู่แล้วดิยังไงก็ตายอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ยังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้วนี่ มาว่ะน้องมาว่ะน้องมาว่ะทุกคน ไงตัวก็ไม่รอดอยู่แล้วนี่ เหลือหัวใจเดียวเองอะ ไอ้ไส้กรอกนั่นน่ะเร็วมากเลยเวลามันเดินอะ คือมันเดินเร็วมากเลยเว้ยทุกคน ใจเอ๋ <laughs> รอบแถมยังไงตูรู้ตูก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอาให้มันได้เอาให้มันได้เยอะๆปั่นไว้ก่อนอย่าให้หัวไส้กรอกเจอหัวไส้กรอกนั่นน่าท่าทางน่าจะเร็วเพราะว่ารอบที่แล้วเราเจอแล้วฮะเหมือนมันจะเร็วด้วย โดนไป1โหลดิ ฉันอาจใช้ความช่วยเหลือเล็กน้อย จ้าตูมีอะไรอ่ะของก็ไม่มี เลือดก็ไม่มีเหลือหัวใจเดียว รักนะ น้องสาว ใจเอ จะเล่นแบบเตียนละ ตูไม่รอแล้วตูไม่เสียเวลารอละมาดิ ไหนวะเก็บให้หมดเลยเก็บของให้หมดเลย ผ้าพันแผลใช้ไอเทมนี้เมื่ออ้าวตูเลยไม่ได้ดูเลย เฮ้ย มันมีอะไรด้วยอ่ะ เพิ่มอ่ะ เมื่อเครื่องหมายอยู่ในพื้นที่การเปรียบเทียบสีขาวอะไรอ๋อหมายถึงกด spacebar ซ้ายขวาซ้าย เนี่ยเล่นคนเดียวเนี่ยตูต้องดูทั้งผีดู มองไม่เห็นว่ะ อุ้ยแต่มันเดินกว้างจังวะ มันเดินโคตรกว้างอะทุกคน อะไร What อย่ามานะเว้ยตูมีผ้าพันแผลใส่ลุง <laughs> ตูมีปัตยาใส่ลุงด้วย เอาวะ ตอนแรกตูจะจบตั้งแต่ชั้นแรกแล้วนะอันนี้รอบแถมไหนๆก็จะตุยละ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันอยู่เลยอย่าให้มันอยู่เลยปามี่คนเนี้ย มาสักที มาสักที ช่วยมาหยุดตูที <laughs> เป็นไงเล่านั่นเจ๋งฉัน จ้า ช่วยมาหยุดฉันที เหลืออีกกระปุกเอ้ยเหลืออีก2กระปุก มาดิ มาดิ มาหยุดตูทีดิ <laughs> อย่าห้าวกับพี่เข้าใจไหม เจ๊ อีก2โหลอยู่ไหน2โหล24แฮะ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยปะมี่ เล่นมุกอะไรเนี่ย ไหนอีก2โหล เจอแล้วเจอแล้วเจอโหลหนึ่งอะ น้องสาวมาโอ้โห2โหลอยู่แบบนี้ก็ตายดิครับ2โหลอยู่แบบนี้ด้วยกันตูก็ตายดิครับถ้าน้องมาก็ไม่ต้องวิ่งเลย ไม่ได้ดูทำเลไว้ด้วยทุกคน ตายแน่ ตูบอกเลยโหลมาอยู่ทางตันแบบนี้ตายแน่ ถ้าเหลืออีกหัวใจหนึ่งพี่ยังพอจะสู้ได้นะพี่ว่า มาดิ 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 มาดิทุกคนอะไรไปอ่ะทุกคนยาเอาดิ มาดิงงงงเอางง เอางงดิปามี่มันอยู่ไหนวะ แล้วมันเห็นตัวได้ไงวะ มันเข้ามาสำรวจเหรอ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตูรอดได้ไงอ่ะ <laughs> นึกว่ามันเป็นภพพัสยาสีลุง สวย ปั่นมันต่อหน้านี่แหละมีอะไรไหม ตูจะปั่นต่อหน้านี่แหละมีอะไรไหม ไหนๆตูก็จะตายอยู่เลยดิ คนเดียวอ่ะ คนเดียวอ่ะ มันเหลือหัวใจเดียวอ่ะไอ้ทำไงอ่ะ ตูเตรียมจังหวะหนีจังหวะจุกอยู่ ทุกคนตูเตรียมจังหวะจุกอยู่ เต็มโหลเต็มโหลไปเลยจ้า เรียบร้อยโว้ ช่วยมาหยุดตูทีดิ มันพุ่งเกินนะน้อง ว่าไงล่ะน้องสาวมันพุ่งเกินนะช่วยมาหยุดตูทีดิช่วยมาหยุดตูไอ้ <laughs> ทำไมตูกดวิ่งไม่ไป <laughs> ตูกดวิ่งแล้วเมื่อกี้ตูกดวิ่งแล้ว <laughs> โอ้ ปุ่มเป็นไรวะโอ้ เฮ้ยทุกคน ก็มาได้อะครับ จะให้มาแก้ตัวอีกทีเอาคนเดียวสัก10 ชั้นก็ได้ครับผมนี่ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้สังเกตผู้เล่นสังเกตใครตูมาคนเดียวให้ตูไปสังเกตใคร บ้าหรือเปล่าเนี่ยให้ดูสังเกตผีหรือไง <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็จบไปครับผมสำหรับ Roblox Map Dandy World นะผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันสนุกเร้าใจมากสำหรับพี่นะมันได้อารมณ์ feel แบบตอนที่พี่เล่น Rainbow Friends จริงๆ Rainbow Friends อ่ะเราก็หนีผีแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็หนีผีแต่อันนั้นมันมีซ่อนกล่องได้เอากล่องปิดหัวเอากล่องคุมตัว <laughs> แต่อันนี้มันจะมีของช่วยเหมือนกันโอเคมันไม่มีกล่องซ่อนแต่มีของช่วยและผีมันดันมี2ตัวใน1ชั้นนะผมเอาจริงๆนะถ้าพี่เล่นจนชำนาญแล้วมีเพื่อนมากันครบ8คนพี่ว่าพี่จะตายยากกว่านี้มากแต่อันนั้นมันเป็นรอบแรกจริงๆครับผมพี่ยังไม่รู้เทคนิคในการเล่นนะผมแต่โอเคเล่นมา2รอบครับผมก็ได้เห็นแล้วนะรอบแรกเล่นกับเพื่อนครับผมรอบ2ตกไปแบบโซโล่ครับผมไม่ได้ตั้งใจไปโซโล่หรอกไปแล้วไม่มีเพื่อนไง <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมและใครอยากให้เล่นแบบนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม